งาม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 รุ่นนี้ อ้ายมักอ้ายมัก ຊັ້นอ้ายเอารุ่นนี้เลยนะน้อง
โอเคอ้าย ว่าแต่อ้ายไปเฮ็ดหยังมา แฟนอ้ายคืองามขึ้นหลายแท้ เอ้า ผมยาวขึ้นพร้อมตินี่
มันบ่แม่นบ่แม่นผู้นี้
เทื่อแรกที่อ้ายมาบ่แม่นโตสูงขาว นมใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งติ ผมสั้นอีก เทื่อนี้ไปต่อผมมาแม่นบ่
ก็บอกว่าบ่แม่นมึงสิเอาอิหยังอีกมึงหุบปากมึงเว้าเฮ็ดหยัง
เจ้ามากับไผอ้ายบุญตันฮะ น้องบ่เคยตัดผมสั้นใดอ้ายก็ฮู้อยู่แม่นไผ
บ่แม่นสิมีไผหาก็เคยมามามาครั้งแรกเลย เซลมันมั่วโอ้สิเคยมาตอนไหนบ่เคย
เอ้า อ้ายกล้าเว้าได้ว่าอ้ายบ่เคยมา มาตอนนั้นหั่นมากับแฟนอ้าย อ้ายสิเบิ่งกล้องบ่นี่จับภาพได้หมดทุกเม็ด
โอ้ยกูบ่ได้มา กูเว้าอยู่ว่ากูบ่เคยมา กูสิงานเข้ามึงบ่ฮู้อีกหวะมันแม่นเรื่องบ่หาเรื่องกูแล้วบักเซล มาอ้ายซื้อรถคันนี้ให้แฟนอ้าย
อ้าว แล้วรถคันก่อนที่อ้ายซื้อไปไสแล้วซั่นรถอวตารศูนย์เจ็ดหั่นน่ะ
กูบ่ได้เอามา
รถอวตารอยู่ไสบุญตันฮะ
อ้าวก็เอื้อยตัวมามาซื้อนำกันมื้อนั้นน่ะ มื้อนี้คือว่าเปลี่ยนคันอื่นมา
รถกูซื้อให้อีกคนหนึ่งบ่แม่นคนนี้ มึงอย่าเว้ามั่วซั่วบักเซลมึงมีหน้าที่ขายรถมึงก็รีบขายรถไปบ่ต้องเว้าหลาย กูยังบ่อยากตาย มึงเข้าใจที่กูเว้าบ่ บ่มีหยังตัวเอง เข้าใจกันผิดน้อยหนึ่ง
บ่มีหยังแท้ๆแม่นบ่
แท้ๆแท้ๆขายรถอย่างเดียวเลยเด้อ มึงบ่ต้องเว้าอีก
อ้าย แต่เราต้องได้เว้าอ่ะเราบ่อยากตั๋วลูกค้า เดี๋ยวมีปัญหามามันสิยาก
มึงอยากได้หยัง อยากได้เท่าใดมึงว่ามาเลย
โอ้ เจ้าคิดว่าเงินมันสิปิดปากเราได้หรอเอื้อย
เดี๋ยว กูขอละ มึงอยากให้กูเฮ็ดหยังให้มึง กูยอมหมด ขอนำซะ ขอแต่อย่าบอกมัน
ซั้นอ้ายก็ซื้อรถเบนซ์ จี ห้าแปดศูนย์นำเรา เพราะมันมีแต่คันแรกคันเดียวในประเทศลาว และเป็นรถเบนซ์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบหรูพรีเมียม ทันสมัยประหยัดทนทาน ถ้าอ้ายซื้อคันนี้รับรองน้องจะบ่บอกไผแน่นอน
โอเคได้ ซั่นอ้ายซื้อคันนี้ เอาเลย
ซั้นไปเซ็นสัญญาจองเลยบ่อ้าย
ไปเลยไปเลย
โอ้แผนเอื้อยนี่มันสุดยอดอีหลี
ก็เอ้ยบอกแล้วคันเอ้ยอยากได้รถคันไหนนะเอ้ยตรงใจ
เอื้อยนี่สลาดสุดๆ สมแล้วเป็นเอื้อยค่อย สุดยอด ทั้งงามทั้งเก่ง
อืม อ่ะค่าขนม ถือว่าเทื่อนี้สำเร็จไปด้วยดี ขอบใจเด้อเทื่อหน้าเอ้ยสิมาใหม่
โดยขอบใจกันเอื้อย
อืม
อืม